เหลืออีกประมาณ 14 หรือ 15 ชั่วโมงณที่ผมทำคลิปอยู่คือไม่เกินประมาณ 10 ชั่วโมง นะครับ Spot Bitcoin ETF จะผ่านหรือไม่ หรือไม่ผ่าน เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมเรื่องของ BRC 20 ด้วยกัน หรือ เหรียญในเครือนี้แหละนะครับ เราก็ใช้ข่าวแม่อย่าง BTC เนี่ย เข้ามาพูดกันด้วยคลิปนี้ นะครับ ก็คือจะพบปะหารือกันคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่เป็น คนชอบ BRC 20 จริงๆ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ส่วนใครที่เป็นแฟนคลับเหรียญอื่น เดนตายเหรียญอื่น ผมก็แนะนำว่า หาคอนเทนต์ที่เหมาะกับคุณละกันนะครับ โอเค วันนี้มีเรื่องอะไรนะที่น่าติดตามคือคุณ Gary Geser เนี่ยแหละนะครับ เนื่องจากว่า ก็ได้โพสต์ลง Twitter นะ เมื่อประมาณวันที่ 9 มกราคมนะครับ ว่าหากคุณกำลังพิจารณาที่จะลงทุนเกี่ยวกับสินทรัพย์คริปโตโปรดใช้ความระมัดระวัง หลักทรัพย์ในสินทรัพย์คริปโตอาจจะถูกวางตลาดเป็นโอกาสใหม่ แต่ความเสี่ยง แต่ก็มีความเสี่ยงสำคัญเช่นกันนะครับ ก็พูดเอาไว้จริงๆ คือโพสต์เอาไว้ก่อนที่จะบัญชีของตัวเองจะถูกแฮ็กนะครับ เนื่องจากว่า chain ของ BRC 20 เนาะเราเก็งกำไรตาม BTC นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Satoshi Mike Race นะครับ หรือ One Cat อะไรพวกนี้นะครับ จะเป็นเหรียญมีมที่ตามจาก Bitcoin นะ แต่ก็ต้องดูนะครับว่าเหรียญไหนเนี่ยมันดีจริงๆนะครับ เหรียญไหนที่ มีวาฬตัวใหญ่ในการเล่นจริงๆนะ ผมก็มองไว้ว่า น่าจะเป็น Satoshi แหละหรือ SAT นะครับ ที่เข้ากระดาน Binance แล้วนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ย ก็จะมี Mike นะครับ ที่ Elon Musk เนี่ยเข้ามาการกาวในเชนนี้ รวมถึง มันมีเหรียญชิบะ มีเหรียญแบทนะครับ หรือ Baby Doge เนี่ยแหละ นะครับ ที่เป็นฝั่งของ BRC 20 ด้วย นะครับ อันเนี้ยผมยังไม่มีข้อมูลนะครับ แต่ผมมีรายชื่ออยู่ ถ้าใครสนใจนะ ในการเข้าไปซื้ออะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำเลยกระดาน OKX นะครับ กระดานเนี้ย เหมาะสำหรับ BRC 20 ต้นน้ำ คิดว่าครบแล้วล่ะนะครับ ครบเครื่อง แต่อาจจะซื้อยากหน่อยคือต้องเข้าไปในเว็บ 3.0 ผมจะทิ้งลิงก์การสมัครไว้ใต้คลิปนี้ละกันนะครับ ท่านใดสมัครตามลิงก์ของผมก็สามารถเข้าไปซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ ผ่านใน หมวดหรือหัวข้อของ BRC 20 นั่นเอง โอเค เราพูดโดยทั่วไปตอนนี้นะครับ เราก็เห็นแล้วว่าการพัฒนาการเนี่ยของ Bitcoin Spot ETF เนี่ยใกล้แล้วนะครับ นับเวลาถอยหลังเนี่ยผมเอามาจาก reference ของกระดาน OKX เลยนะครับ ก็ ประมาณ15ชั่วโมง นะครับที่จะถูกพิจารณานะครับท่านนับจากตอนนี้ก็คือบ่าย4โมง5โมง6โมง7โมง2ทุ่ม3ทุ่ม4ทุ่ม5ทุ่มเที่ยงคืนตี1ตี2ตี3ตี4ตี5 6โมง7โมง7โมงเช้าบ้านเรา นะครับของวันพรุ่งนี้ นะครับของวันที่11นะครับ ก็ มาพบกันนะครับว่าจะผ่านไม่ผ่าน ฉะนั้น มันจะมีอยู่2กรณีด้วยกัน นะครับถ้าผ่าน เหรียญในเครือของ BRC 20 จะบุ้ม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 เลย นะครับรวมถึง Bitcoin ด้วยเพราะว่าผมก็คิดว่า รอบมันใกล้แล้วนะครับเพียงแต่ว่า ไอ้4ชั่วโมงของ BTC เนี่ยมันจะต้องถูกเทก่อนรอบใหญ่ๆรอบหนึ่งนะครับเพราะว่า4ชั่วโมงของ BTC มันจะเป็น bearish นะครับส่วน Ethereum เนี่ยจะเป็น bull นะครับเป็น bull อยู่ นะ ก็อาจจะมีบางเหรียญที่ ขึ้นไปอย่างเช่นพวก Bonk นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะที่มันขึ้นตามหรือ Matic อะไรอย่างนี้นะ ก็มีหลายเหรียญหรือ Lido นะครับ Lido อย่างเงี้ย ดังนั้น เราก็มองอย่างนี้ได้นะครับคือถ้าเกิดผ่านอ่ะเหรียญ BRC 20นะครับมันก็จะขึ้น นะครับเราก็ดูแล้วว่ามันจะต้องมีการเทรอบใหญ่อีกสักหนึ่งรอบก่อนนะครับ เราค่อยสามารถที่จะขึ้นไปได้ ฉะนั้นเทรอบใหญ่เนี่ยราคาจะลงที่เท่าไหร่ผมมองไว้ประมาณ 40,000 ถึง 42,000 นะครับตอนนี้ก็ bitcoin อยู่ที่ 45,000 นะครับผมก็มองไว้เนี้ยแต่ว่า 40,000 42,000 ถึง 42,000 อ่ะอาจจะเป็นกระชากก็ได้นะครับใครจะไปรู้ฉะนั้นตอนนี้ คือเราใช้สูตรแบบ เก่าไม่ได้แล้วนะครับก็มีบางช่องก็โพสต์เหมือนกันบอกว่าซื้อวันจันทร์ขายวันพุธ นะครับ ขายไม่ทันน่ะนะครับเจอเมื่อวานน่ะตอนประมาณสักตี 3 ตี 4นะ ลงฮวบเลยนะครับ ก็เป็นสัญญาณนะครับว่าความผันผวนมันสูงอย่างที่คุณแกรี่พูด รวมถึงเมื่อคืนเนี่ย มันมีข่าวออกมานะครับคือคุณแกรี่บอกว่าบัญชี Twitter ของ SEC ของคุณแกรี่เนี่ยโดนแฮ็ก นะครับแล้วก็บอกว่า Bitcoin Spot ETF ไม่ผ่านนะครับราคาก็เลยร่วงลงจาก 48,000 ลงมา 45,000 44,000 นะครับซึ่ง ส่วนตัวผมมองไงนะ โคตรไร้ความรับผิดชอบนะครับ แกรี่ออกมาโพสต์บน Twitter นะครับไม่แสดงถึงท่าทีการขอโทษ นะครับหรือจะต้องมีความรับผิดชอบจาก หัวหน้าฝ่าย นะครับหรือประธานกลต.หรือประธาน SEC ถ้าเกิดเป็นญี่ปุ่น เขาขอโทษไปแล้วนะครับหรือประเทศอื่นๆเขาก็ต้องแสดงความขอโทษด้วยเพราะไม่งั้นนักลงทุนเขาจะบี้คุณ นะครับ ดังนั้นคุณแกรี่ไม่กลัวนะครับบอกว่าใครมาฟ้องผมได้เลยนะ ผมเมื่อผมไม่มีตำแหน่งกลต.แล้วผมเป็นอิสระแน่นอนนะครับผมแข็งแกร่งที่สุดนะผมมีไบเดนเป็น backup นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า เลือกตั้งมาไบเดนไม่ผ่าน โอ้อันนี้ มันก็ ตัวใครตัวมันนะครับ Gary Geser ก็อาจจะปิ้วปิ้วปิ้วได้นะครับ ก็มีโอกาสสูงเหมือนกันที่แกจะปิ้วปิ้วปิ้วนะครับแล้วถ้าเกิดแกไปปิ้วปิ้วปิ้วเนี่ย มันจะมีปัญหาอะไร นะครับ ผมว่าตอนแกปิวปิวปิวเนี่ยอย่างหนึ่งนะคือคนที่โดนแกฟ้องเนี่ย จะกลับมาเล่นแกนะครับ ดังนั้นส่วนตัวผมอ่ะผมก็ดูเหรียญที่แกเล่นอยู่แหละ นะครับว่ามันจะลงที่สุดเมื่อไหร่เราค่อยเข้าไปช้อน นะครับมันก็มีอยู่เหมือนกันตามข่าวเดี๋ยวผมค่อยๆหาแล้วกันนะเอามาให้นะครับ แต่ผมว่าแกโดนหนักแน่นะครับเพราะว่าตอนนี้ ข่าวของเทอร่า ข่าวของ Binance ข่าวของ Coinbase ข่าวของ Kraken ข่าวของ Ton TRX นะครับต้องไปจ่ายให้โปรเจกต์ที่ backup เบื้องหลัง เป็นวาฬทาง Solana ทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น USDP นะครับเราก็มีค่าปรับเป็นหลักพันล้านอ่ะของ CZ อ่ะ แถมจะปรับสองกระทงด้วยนะครับ คือข้อหาเรื่องของสินทรัพย์ที่ไม่จดทะเบียนนะจะเอาแบบเทอร่า กับคดีเรื่องของการฉ้อโกงการฟอกเงิน นะครับคือจะเอาประมาณ 8,000 ล้านหรือ 10,000 ล้านอ่ะ จาก Binance หรือ CZ นะครับฉะนั้น มันก็เป็นจำนวนที่เยอะแหละ นะครับแต่ผมว่า ถ้ากรณีที่ CZ โดนมากๆเนี่ย โอกาสเนี่ยกลับมานะครับเป็นของ CZ อ่ะผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าแกรี่จะโดนอะไรนะ CZ เป็นคนมีอิทธิพลขนาดนั้นถึงแม้ว่าจะมีข่าวเรื่อง CZ ติดคุกไม่ติดคุกนะผมไม่รู้นะแต่ว่าคนอื่นเล่นแน่นะครับคือต้องเอาแกรี่ให้หนำใจนะ พอไอ้เรื่องของคดี FTX โอ้ยเงียบเลยปิดปากนะครับไม่มีพูดอะไรไม่มีวันกำหนดเรื่องของการทำคดีนะครับจนทางสภาคองเกรสเนี่ยเขาต้องออกมาในการ บอกเฮ้ยกลต.หรือ SEC ของสหรัฐเนี่ยคุณจะต้องพิจารณาคดีของแกรี่มีวันไหนบ้างอะไรบ้าง ส่งให้เขาดูหน่อยนะครับเพื่อจะต้องเอาไปประกาศเนาะเพราะบางทีเนี่ย ทางข้างในเขาเล่นเหรียญกันเองอะนะครับ คือกะจะปั่นอะแบบไม่ให้คนอื่นบอกอะไรอย่างงี้นะ ก็เดี๋ยวดูแล้วกันนะครับ ว่าแกรี่จะเป็นยังไงสภาพอะนะ ผมว่าไม่น่าจะรอดนะ น่าจะต้องทำอย่างที่ผมบอกแหละนะครับ คงหน้าที่การงาน ในฝั่งของหน่วยงานรัฐไม่น่ารอดแหละนะครับคงต้องออกมาทำเอกชนเลยพวกเนี้ย พวกปั่นเหรียญอะไรอย่างงี้นะครับ ในการ ทำอะไรหลายอย่างนะครับ ที่มันช่วยกระเป๋าตัวเองนะ ฉะนั้นผมก็คิดว่า BRC 20 เนี่ยแหละนะครับ เดี๋ยวก็จะมานะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่กรณีของ BRC 20 หรือ Spot Bitcoin ETF ไม่ผ่านจะมีอะไรบ้างนะครับ 1 คือ ราคาที่ขึ้นไป ประมาณตี 2 ตี 3 คืนนี้ก็จะตกลงนะครับ และอาจจะเป็นการเข้าช่วงของ Altcoin หรือ Meme Coin Season นะครับ ผมก็มองไว้เรื่องของ Bonk นะครับ แล้วก็ Altcoin Season ก็ เหรียญอื่นๆนะว่ายังไงก็เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ ตอนนี้ก็ เอาข่าวไว้ตามนี้ก่อนละกันนะครับ ผมก็คิดว่าราคาน่าจะไปได้ไกลแหละสำหรับ ตัวของ เหรียญสายของ BRC 20 นะครับ ดังนั้นข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ย วันนี้มันก็มีข่าวเกี่ยวกับ ETF ออกมาเยอะนะครับ แต่ว่า ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องดูด้วยกันนะครับ แล้วผมก็วันนี้ก็ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ ในการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเป็นลิงก์ของกลุ่ม Mission News Moon VIP นะครับ แล้วก็ BRC 20 นะครับ แล้วก็กลุ่มของกระดาน OKX ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า Bitcoin นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin News สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ 3 NFT และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ